สวัสดีค่ะ ชื่อสุขนะคะ อยากพูดเรื่องตอนแต่ก่อนที่แบบว่าเรามีแต่คนเรียกไอ้อ้วน ไปไหนก็มีแต่คนเรียกไอ้อ้วน แล้วเราน้ำหนักขึ้นใช่ไหม ขาเราอะก็เจ็บ เราเดินทำอะไรเราก็เหนื่อย แบบมันปวดขาปวดอะไรไปหมดอะแบบ แล้วก็ตอนกลางคืนอะมันจะเป็นตะคริว เพราะว่าเราเป็นคนที่น้ำหนักเยอะ มันก็เลยแบบเป็นตะคริวบ่อยมาก แต่ตอนนี้ไม่แล้ว เข่าก็ไม่เจ็บ มันดีจริงๆอะ เพราะว่าเราไม่ได้กินอะไรเลยนะ เรากินแค่สองตัวเนี่ย คูซี่ขยี้ไขมัน กาแฟกับ FB มันดีจริงๆ เพราะว่าเราไม่ต้องออกกำลังกายก็ได้ แต่ถ้าคนมีเวลาออกกำลังกายอะ ถ้าเรากินด้วยออกกำลังกายด้วย มันจะดี มันจะดี เพราะว่ามันจะลดเร็ว มันจะแบบว่ามันก็ดี แต่ถ้าเหมือนที่เราอะ เราไม่มีเวลา เพราะว่าเราต้องทำงานด้วยไง ก็เลยไม่มีเวลาออกกำลังกาย แต่เราก็ลดนะ ก็ลดเยอะจริงๆ เพราะว่าตอนที่เรายังไม่ได้กินอะ น้ำหนักเรา 80 โล เอวเรา 33 ตอนนี้น้ำหนักเราเหลือ 68 โล แล้วก็เอวแค่ 29 จากคนใส่กางเกงที่เอว 29 ใส่ไม่ได้ แต่ตอนนี้เราก็ใส่ได้ แล้วแบบว่าเราความมั่นใจของเราอะ มันก็กลับคืนมา เราจะมั่นใจขึ้น เราก็ไม่ต้องแบบไปเจอกับคำพูดที่เขาบอกว่า ท้องเหรอ ทำไมอ้วนจัง เราก็ไม่ต้องไปเจอคำพูดแบบนั้นอีกไง เราต้องดูแลตัวเองด้วย เนี่ย สองตัวเนี่ย เราไม่ได้กินอะไรนะ เราเคยกินยาลดความอ้วนอะ แต่เรากินแล้วมันไม่ลด แต่มันกลับเป็นโยโย่ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเคยเข้าโรงพยาบาลนะ เราเป็นคนที่กินตอนนั้นแล้วเราก็ไม่กล้ากินอีกเลย เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วอะ มีใครอยากกินข้าวกินอีกไหม มันไม่มี แต่จนเรามาเจอสองตัวเนี่ย เรากินแล้วมันรู้สึกว่า เออ มันก็ดีจริงๆนะ เพราะว่าตอนที่เราจะกินอะ เราก็ต้องเสิร์ชมาก่อนว่า เออ มันเป็นจริงๆหรอ เพราะว่าเราเคยเจอกับพี่คนหนึ่งอะ ที่เขาก็อ้วนนะ น้ำหนักเขาก็เยอะ แล้วจนที่เรามาเจอพี่เขาอะ เขาตัวเล็กลง น้ำหนักเขาก็ลด ผิวพรรณเขาก็สวย แล้วเราก็ไม่ต้องไปถามใช่ไหม เออ เราอยากสวยเนาะ เราก็ต้องถามเขาใช่ไหม จนพี่เขาแนะนำอะ แนะนำสองตัวนี้ให้ มันดีจริงๆนะ แล้วก็เราก็มั่นใจด้วย จากคนไม่มั่นใจในตัวเองอะ แต่ตอนนี้เรามั่นใจแล้ว ว่าเขาสวยได้ เราก็สวยได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายอ่ะ ก็กินได้มันก็ลด แต่ถ้าเราออกกำลังกายเป็นคู่อ่ะแบบว่าเรากินด้วยเราออกกำลังกายด้วยมันจะลดเยอะขนาดเราไม่กินเรากินแล้วเราไม่ออกกำลังกายอ่ะน้ำหนักเราลดไป12โลคิดดู ถ้าเราออกกำลังกายอีกอ่ะน้ำหนักเราจะลดไปเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกายเราทำงานไง ก็อยากจะ ฝากแค่นี้แหละ ดีจริงๆค่ะ